สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ แพรค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวเป็นหมวดกระเป๋าเน้นแบรนด์กีฬานะคะลูกค้าจะเป็นงานยุโรปและ บี อาร์ ค่ะ กระสอบนี้น้ำหนักอยู่ที่ สิบห้าจุดสองเก้า กิโลกรัมนะคะลูกค้าจะคิดเป็นกิโลกิโลกรัมละ สี่ร้อย บาทนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับกระสอบนี้อยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยสิบหก บาทนะคะลูกค้าจ๋าจำนวนใบประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ใบนะคะลูกค้าจ๋าตกต้นทุนลูกค้าจ๋าใบละ สองร้อยสิบบาทเท่านั้นค่ะ
สองร้อยสิบบาท ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นงานแบรนด์ล้วนค่ะ ลูกค้าจ๋าเน้นเป็นแบรนด์กีฬา อาจจะมีเป็นแบรนด์เฉพาะของเขาติดติดมาบ้างนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะเน้นไปที่งานแบรนด์แต่ว่าจะมีแบรนด์อะไรมาบ้างลูกค้าจะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะ
แจวูสกินค่ะ อุ้ยเป็นเป้ค่ะ แพรพี่ได้เป้ค่ะของแจวูสกินค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยๆเลยอยู่ในนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋า
อาดิดาสค่ะ
ต้นทุนต่อใบนะคะสองร้อยสิบบาท ลูกค้าจ๋าได้ไนเก้ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นเป้แบบนี้ลูกค้าสามารถเอาไปคัดแยกทำราคาได้นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าอยู่ในนี้จะมีเป็นเป้แล้วก็จะมีเป็นกระเป๋าถือมาด้วยไหมนะคะ
อ่าแต่หลักๆก็คือเราเจอเป้แล้ว
อ่ะจัดดูอิสค่ะ
ลูกค้าจากสีแดงแรงฤทธิ์ชอบมากเลย
อุ๊ยของพี่สีออกขาวๆเค็มๆนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยนะแพร
สวยนะ
วัยรุ่นนักศึกษาใส่ได้เลยค่ะ ลูกค้าจ๋าหรือว่ากลุ่มคนขับรถค่ะขับมอขี่มอเตอร์ไซค์ลูกค้าจ๋าไม่อยากแบบว่าใส่แบบสะพายข้างค่ะลูกค้าจ๋าเอาเป็นเป้ไปใส่ก็ได้นะคะ
อ่ะอันนี้สะพายข้างสีชมพูบานบานเย็นบ่เนาะลูกค้าจ๋าของพูม่านะคะลูกค้าจ๋าเป็นสีชมพู
อ่ะ ชมพูบานเย็น ชมพ
แล้วก็แบบมีปิดอย่างนี้นะคะลูกค้าจ๋าแต่น่าจะนี้น่าจะเป็นกันน้ำด้วยนะลูกค้าจ๋ามีซิปให้ด้วยลูกค้าจ๋ามีหลากหลายเลยนะคะลูกค้าจากกระเป๋าอุ้ยมีด้านหลังด้วยค่ะลูกค้าจ๋าสามารถใส่สัมภาระสิ่งของได้หลากหลายเลยนะคะ
ู ค่ะ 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 ใช่ค่ะอ่ะต่อด้วยกระเป๋าถือค่ะลูกค้าจ๋าเป็นกระเป๋าใส่เดินทางค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่ากลุ่มนักกีฬานะใส่เสื้อผ้าออกกำลังกายได้อยู่ในนี้ค่ะ
อ่า ใช่แล้วใช่แล้ว
เป็นของ Adidas ค่ะลูกค้าจ๋าใบนี้แบบว่าบรรอ่าจุได้หนักมากนะได้เยอะจริงๆค่ะลูกค้าจ๋าเป็นของ
อุ้ยจุได้เยอะเลย ใช่ค่ะ
Adidas นะคะ
ใช่ค่ะมาต่อที่กระเป๋าเป้ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นเป้ของพูม่าสีดำนะคะลูกค้าจ๋าแต่ลายคือแบบสวยๆเลยนะลูกค้าจ๋าสวยๆเลยนะลูกค้าจ๋ามีแบบตัวรองบ่าตรงนี้มาให้ด้วยเป็นฟองน้ำทั้งหมดเลยนะคะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆเลยนะลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่สนใจหรือขายงานกระเป๋าแบรนด์ตามหางานแบรนด์อยู่แล้วลูกค้าจ๋าแนะนำหมวดนี้เลยเป็นแบรนด์ทุกใบแน่นอนนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าจะเจอเป็นแบรนด์ไหนมาเยอะหรือว่ามาน้อยตรงนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ
อ่ะหกอ่ะหก
หกอย่างแล้ว
ถูกมากค่ะลูกค้าจ๋า
หก
เป็นกระเป๋าแบบว่าอ่าใส่เสื้อผ้าได้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานของพูม่านะคะ
ได้
ลูกค้าจ๋าแพรนับเสือให้พี่หน่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ว่ามีกี่ตัว มีแบบว่าเป็นสกรีนแบบตรงนี้มานะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นช่องใหญ่ๆแบบนี้ลายเสือสาวเลย ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆเลย หมวดนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเน้นเป็นแบรนด์นะคะ สามารถเอาไปคัดแยกทำราคาได้เลยนะ เป็นเป้ขายอีกราคาหนึ่งเป็นกระเป๋าถือขายอีกราคาได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะมีคละๆมาเลยนะคะลูกค้าจะอ่ะอันนี้เป็นงานของฟิลล่าค่ะ
ปาติล่า
ลูกค้าจะฟิลล่าก็มีมานะลูกค้าจะสวยๆยั่วๆเลยนะคะลูกค้าจะ
สวัสดีค่ะ อ่ะ
สวยอ่ะ
อาดิดาส อาดิดาสมาอีกแล้วแพรจ๋าอาศัยสำหรับนักเดินทางค่ะ
ใช่แล้ว
เป็นเหมือนแบบว่าสะพายสะถือก็ได้นะเป็นเป็นเหมือน้แบบสะพายก็ได้ค่ะลูกค้า
ถือก็ได สะพายก็ดีนะ
ลูกค้าจ๋าคือแบบว่าอุ้ยใส่เดินทางเที่ยวได้นะ
นี่มันของ
สำหรับไปแบบสองสามวันสำหรับนักเดินทางนะคะ
ใช่ใช่
ลูกค้าจ๋าหรือว่ากลุ่มออกกำลังกายนะคะ ไปแบบว่าตามคอร์สฟิตเนสต่างๆนะคะเผื่อแบบอยากขนสัมภาระอื่นๆไปด้วยนะคะ
ใช่เพื่อไปฟิตเนสสนามฟุตบงฟุตบอลนะลูกค้าจ๋าใส่อุปกรณ์เสื้อผ้ารองเท้าได้หมดเลยนะคะ
ใช่ อ่ะลูกค้าจ๋าอันนี้อาจจะเป็นแบรนด์ของโซนบ้านเขาแต่ว่าสวยนะ เอาไปใส่อ่าถ้าเป็นเป้แบบนี้ดีเลยอะลูกค้าจ๋าเอาไปใส่โน้ตบุ๊กก็ได้
ใช่
เอาไปใส่แบบว่าหนังสือหนังสือไอพงไอแพด่ค่ะลูกค้าจ๋าใส่ได้เลยอยู่ในนี้นะคะ
ได้ ไอพง iPad เนาะ ใช อ่ะต่อไป
อุ้ยดาว
อะไรเอ่ย
ดาว ดาวดาวใบนี้อะไรแพรทายหน่อย
ป๊า ด มีกี่ดวงเนาะท่านเนาะ
ดาวแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋า
สตาร์บัคแน่นอน
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
Converse ค่ะลูกค้าจ๋า Converse เป็นเป้ Converse แบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะ Converse All Star นะคะอุ้ยดาวทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในนี้จริงๆนะ
รวบรวมมาแล้วทั้งจักรวาลนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอาหมวดนี้นะคะ เน้นเป็นแบรนด์นะคะ แต่เราไม่ได้การันตีเรื่องงานแท้งานก๊อปนะคะ ลูกค้าจ๋าเรื่องงานแท้ไม่แท้ อันนี้เราไม่ได้การันตีค่ะ ลูกค้าจ๋าต้องให้ลูกค้าไปดูอีกทีนะ
จ้ะ
บางบางใบเขาจะมีแบบว่าข้อมูลให้เราอยู่ตรงนี้นะคะ มีอ่า คิว อาร์ code อยู่ตรงนี้นะคะ
อ่า
ลูกค้าจ๋าลองเช็คอีกทีก่อนได้นะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าพี่มิ้นจ๋าหนูชอบอันนี้
อุ้ยสวยอะไรคะแพรจ๋า
ลูกค้าจ๋า
อุ้ยสวยจัง
สีฟ้า
ตะมุตะมีมากเลยอ่ะ
พาเทลน่ารักน่ารักนะคะลูกค้าจ๋าไซส์กำลังดีสำหรับคุณผู้หญิงเลยนะ
ใช่ อันนี้ของอะไรเอ่ย
ลูกค้าจ๋าเป็นของ
แชมเปี้ยนไหม
แชมเปี้ยนค่ะ
โอ้โหแชมเปี้ยน
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋านี่ซิปลื่นมากนะลูกค้าจ๋า
อ่ะ พี่ได้แล้วกระเป๋าไว้ใส่มาทำงาน
ซิปเขาลื่นมากเลยนะลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้นะ
สวยนะ
สวยมากเป็นแบบสีเหมือนอะไรแบบน้ำตาลทองทองน้ำตาลอะไรประมาณนั้นนะลูกค้าจ๋าตัดกับสีฟ้าคือแบบ
ค่ะ อุ้ยสวยเลยอ่ะเก๋จัง
สวยๆเลยนะคะ ใช่น่ารัก
เอาไว้ใส่แบบว่าของเนาะ
อาจจะเป็นแบบกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์แบบสำรอง
ใช่
แค่นี้พอเลย
ได้เลยนะ ลูกค้าจ๋าอ่ะเป็น
ใช่
Adidas สีเทาแบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้เลยลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ต้นทุนสองร้อยสิบบาทค่ะกระสอบนี้ถุงนี้นะคะลูกค้าจ๋า
จ้ะ
หกพันหนึ่งร้อยสิบหก บาทนะคะเป็นงานยุโรปของเราลูกค้าจ๋าถ้าชอบกระสอบนี้สามารถ ซี เอฟ ได้เลยได้ทั้งหมดนี้เลยได้ตามรีวิวทุกใบแน่นอนนะคะลูกค้าจ๋าได้น้ำหนักที่เท่ากันแน่นอนแต่ว่าถ้าเป็นกระสอบใหม่ค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนักอาจจะไม่เท่ากัน
อาดิดาส ใช
ถ้าลูก่ค้าแบบว่าเป็นสายลุ้นเองนะคะแนะนำเช็คน้ำหนักกับพนักงานก่อนได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าลูกค้ามีงบเท่าไหร่อยากได้แบบประมาณนี้ราคาคร่าวๆประมาณนี้ลูกค้าจ๋าสามารถแจ้งได้เลยนะเดี๋ยวเราพยายามหาตัวที่น้ำหนักใกล้เคียงกับราคาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะเป็นเป้สวยๆแบบนี้มีมาค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะเป็นเป็นแบรนด์ของเขามีมาอยู่ในนี้แต่ว่าตัวนี้เป็นอ่าอะไรนะเขาเรียกว่า
อ๋อ
อะไรนะสะพายข้างหน้าเนาะเป็นคาดอกนะคะลูกค้าจ๋า
อ่าใช่สะพายค่ะ คาดอกด้านหน้าก็ได้ด้านหลังก็ด้
ด้านหลังก็ได อ่ะมีสามช่องแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋า
ี อันนี้มีกระดิ่งมาด้วยนะ
อุ้ยสวยอ่ะ
ลูกค้าจ๋าของแจ็คนะคะลูกค้าจ๋าแล้วมันมีกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมาให้ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานเกรด A นะคะลูกค้าจ๋ามีเปอร์เซ็นต์เสียหาย
ค่ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์ของที่บริษัทบัคเลยนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะอาดิดาสไปแล้วค่ะแพ้ค่ะไนกี้ไปแล้วพูม่าไปแล้วค่ะลูกค้าจ๋า
อะไรต่อ มาจ้ะ เหลืออะไรเอ่ย
อ่ะ Reebok ต่อด้วย Reebok ค่ะลูกค้าจะพลาดไม่ได้เลยนะสำหรับแบรนด์กีฬาต้องมี Reebok ด้วยลูกค้าจ๋าสวยมากนะคะหมวดนี้นะคะอันนี้นะเป็นกระเป๋าแบบว่ามีสามช่องใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าช่องนี้ใส่รองเท้าก็ได้
อะไร
ลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นช่องข้างบนนะคะช่องข้างบนสามารถใส่เสื้อผ้าหรือใส่อุปกรณ์ต่างๆได้นะคะ
โอ้ยหนูก็หากระเป๋าซิปตั้งนาน ลูกค้าจ๋า
เขาเป็นกระเป๋ารองเท้าหรือเปล่า
ไม่แน่ใจว่าเป็นกระเป๋าของอะไรนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
แต่ว่า สามารถใส่ได้หลากหลายนะ
ใช่ค่ะ
เหมือนจะแบบเป็นแบบกันน้ำด้วยนะคะแต่น่าจะใส่เป็นรองเท้าได้
ใส่เป็นอ่าเครื่องอาบน้ำก็ได้
ได้ค่ะลูกค้าจากของพูม่าด้วยแต่ว่า
เครื่องอาบน้ำเนาะ
หนูไปยืนหาตรงนี้ว่าปิดยังไง
อ๋อเป็นยังไง
สักพักหนึ่งแล้วคิดไปคิดมาอ๋อหมุนตรงนี้ลงนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็
ค่ะเป็นแบบม้วนม้วนม้วนเนาะแล้วใส่
แล้วก็แม็กแบบนี้
เครื่องสำอางเนาะ
ใส่แบบนี้ได้เลย
ใส่เซตอาบน้ำได้
ใช่ค่ะแบบห้อยกับกระเป๋ามาได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะอ่ะต่อด้วยค่ะลูกค้าจ๋าต่อด้วย Adidas นะคะลูกค้าจ๋า Adidas นะคะสวยๆเลยค่ะลูกค้าจ๋าแบบนี้เลยสองร้อยสิบบาทอยู่ในนี้ไม่น่าเชื่อค่ะลูกค้าจ๋าเอาไปคัดแยกทำราคาได้นะคะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ หกพันหนึ่งร้อยสิบหก บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าขายประจำอยู่แล้วเล่นอยู่แล้วนะคะแนะนำเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจากกระสอบนี้ สิบ ห้าจุดสองเก้า กิโลกรัมนะคะ ลูกค้าจ๋า หกพันหนึ่งร้อยสิบหก บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าต้นทุนอยู่ที่หนึ่ง สองร้อยสิบบาทเท่านั้นนะลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นไลฟ์นะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสามารถ้
สามารถนับตามได
สามารถนับตามได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าว่ามีประมาณกี่ชิ้นกี่ใบนะคะ
ได้เลยค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
ตัวนี้เป็นของ Adidas
สวยจริงสวยจังลูกค้าจ๋าแนะนำแนะนำเลยขายประจำอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเพิ่มเติมได้เลยอ่ะลูกค้าจ๋าต่อด้วยรีบอกค่ะรีบอกสวยๆแบบนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋ามีเป้แล้วต้องมีกระเป๋าถือด้วยค่ะ ลูกค้าจ๋าจะได้ครบเซตกันนะลูกค้าจ๋าไปเป็นแก๊งไปเป็นเพื่อนนะคะ ลูกค้าจ๋ามีเพื่อนอยู่แล้วมีเพื่อนเยอะนะซื้อไปหารกับเพื่อนใช้ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ หารกับกวนกับแก๊งได้เลยนะลูกค้าจะ
ได้เลย
หรือว่าจะเอาไปต่อยอดก็ได้นะคะ ลูกค้าจะสามารถทำได้หลากหลายเลยนะคะ ลูกค้าจะจะเอาไปวางขายตามตลาดนัดก็ได้เปิดท้ายนะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นไลฟ์สดขายตลาดออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็น Adidas ค่ะ ลูกค้าจ๋า Adidas ค่ะ เรื่องงานแท้งานไม่แท้ อันนี้เราไม่ได้การันตีนะคะ ลูกค้าจ๋าต้องให้ลูกค้าไปเช็คอีกทีหนึ่งนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลย ลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นสกรีนแบบนี้สวยๆมาเลย ลูกค้าจ๋า Adidas นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจัดตัวนี้เป็นของ Nike ค่ะ เป็นกระเป๋าเป้ของ
อุ๊ย
Nike นะคะลูกค้าจะมีกระเป๋าด้านข้างด้วยใส่ขวดน้ำได้ใส่แบบสำรอง
ค่ะ
power bank ได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าจะจะแพ็คแบบไปออกกำลังกายไปฟิตเนสก็ได้ตามสนามก็ได้
ได้
หรือว่าจะเป็นลูกค้าสำหรับสายเดินทางก็ได้นะคะ ลูกค้าจะอ้อกต่างจังหวัดต่างประเทศลูกค้าจะสามารถพกพาได้เลยนะคะ
ได อ่ะเป้ไปแล้วลูกค้าจ๋าเป็นแบบว่าคาดหลังหน่อย
ยังไงยังไง
เป็นแบบคาดอกหน่อยของไนกี้เหมือนกันสีครีมแบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าสวยนะลูกค้าแนะนำแนะนำเลยค่ะ
อุ๊ยสวยอ่ะ
ลูกค้าจ๋าหมวดนี้กระเป๋าแบรนด์อ่าเน้นเป็นแบรนด์กีฬานะคะลูกค้าจ๋าของงานยุโรปของเรามีมาไม่บ่อยนะ
ใช่จ้ะ
ลูกค้าที่ขายประจำอยู่แล้วอยากได้งานแบรนด์ทุกใบค่ะ
ใช่แล้ว
แนะนำเป็นหมวดนี้ได้เลยนะคะ
ตัวนี้เป็นของ Adidas ค่ะ ลูกค้าจะด้านในมีอีกช่องหนึ่งนะคะ ลูกค้าจะด้านในนี้มีสองช่องแล้วก็มีอีกด้านหน้าอีกช่องหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นตัว Adidas นะลูกค้าจะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าจะ
อุ้ยคล้ายกันเลย
เป็นสีเทาตัดด้วยสีดำนะ ลูกค้าจะสวยๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะต่อด้วย Adidas ค่ะ ลูกค้าจาก Adidas ค่ะหมวดนี้เป็นสินค้าคัดเกรด A ของบัคเราด้วย อันมีเปอร์เซ็นต์เสียหายนะคะ ซิปแตกบ้างชำรุดบ้างนะคะอาจมีเจอบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลูกจากลูกค้าจากขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะ แนะนำเลยลูกค้าหมวดนี้เป็นกระเป๋าเป้นะคะอ่าไม่ใช่เป็นกระเป๋าเป้ กระเป๋าแบรนด์รวมค่ะลูกค้าจ๋า
กระเป๋าเน้นแบรนด์กีฬา
เข้ามารับเองก็ได้นะคะบัคเปิดให้บริการทุกวันค่ะ
ใช่แล้วจ้ะ
เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นหรือจะให้เราจัดส่งก็ได้
Adidas
ลูกค้าจะสามารถ inbox สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าสินสนใจเป็นสินค้าหมวดอื่นนะลูกค้าจ๋าสนใจหมวดไหนลูกค้าจ๋าสามารถแคปเข้ามาสอบถามก็ได้ว่ามีสินค้าอยู่หรือเปล่าสามารถเข้าไปดูรีวิวที่หน้าบริษัทได้ไหมนะคะลูกค้าจ๋าสามารถเข้าแวะเข้ามาหาเราได้ทุกวันเลยนะคะลูก้ค้าจ๋าเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นสำหรับลูกค้าท่านใดที่แบบอยากดูหมวดเจาะจงนะลูกค้าจ๋าเป็นเฉพาะหมวดลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะลูกค้าจ๋าว่าให้ทักเข้ามาสอบถามก่อนว่ามีสินค้าตัวนี้อยู่หรือเปล่านะคะจะได้ไม่เสียเสียเที่ยวเข้ามานะแต่ว่าถ้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่แบบอยากเข้ามาดูหน้างานด้วยอยากมาดูแบบหลากหลายรายการด้วยลูกค้าจ๋าสามารถเข้ามาได้ทุกวันเลยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ได ใช่ค่ะไนกี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป้ไนกี้ของเราอยู่ในนี้ต้นทุนสองร้อยสิบบาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าเป็นงานเป้สวยๆแบบนี้เอาไปคัดแยกทำราคาได้เลยกลุ่มนักเรียนนักศึกษาวัยทำงานสามารถใช้ด้วยกันได้นะคะลูกค้าจ๋าจะใส่อุปกรณ์ขับมอเตอร์ไซค์ก็ได้ลูกค้าจ๋าหรือว่าจะไปใส่เสื้อผ้าไว้ไปฟิตนงฟิตเนสได้หมดเลยนะคะลูกค้าจ๋าหลากหลายแบบว่าวิธีใช้งานเลยนะคะเป็นถุงแบบนี้มีมานะคะ
Adidas เซฟแล้ว ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าใบสุดท้ายของหนู
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นของอย่างเนาะ
ของพี่เป็น Adidas หนีก่อน
ไอ้ของหนูเป็นไนกี้ค่ะลูกค้าจ๋า
หนีก่อนพี่เป็นเป้ Adidas ค่ะใบสุดท้ายและท้ายที่สุดลูกค้าที่อยู่ตั้งแต่ต้นไลฟ์สามารถนับตามได้นะคะว่ามีทั้งหมดกี่ใบนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าของหนูเป็นของไนกี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสายอ่ะเชือกรูดผูกมาแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็มีตัวเป็นอ่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้าจะเอาไว้ล็อกด้านหน้าใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวขออนุญาตทวนรายการนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้เป็นหมวดกระเป๋าเน้นแบรนด์กีฬานะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานยุโรปล็อต
เป็นตัวล็อกนะคะ
เอส พี ค่ะน้ำหนักสี่สิบห้าน้ำหนัก สิบห้าจุดสองเก้า กิโลกรัมนะคะลูกค้าจ๋าคิดเป็นกิโลกรัมนะคะลูกค้าจ๋ากิโลกรัมละสี่ร้อยบาทสำหรับกระสอบนี้นะคะลูกค้าจ๋าราคาอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยสิบหก บาทนะคะลูกค้าจ๋าจำนวนชิ้นประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าประมาณการอยู่ที่สองร้อยสิบบาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะบัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะฝากไว้อีกสองช่องทางค่ะคือช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ